Tapó el uno, tapó el arquero, sensacional.
Estos remates para el arquero, ¿eh? No tienen una visión.
Gol, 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 gol. Mbappé. Balón suelto. Sí, gol, sí, gol. Amplía la ventaja, dos goles y
เอาละครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม eFootball นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเอ่อ judebellingham นะครับผมตันร้อยหกเลยนะครับผม judebellingham ของเราเป็นสไตล์ hole player นะฮะ เราก็จะเล่นแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับผมจังหวะนี้คือ overall เนี่ยตันร้อยหกเลยนะ เป็นสไตล์ hole player ผมเอาจับไปยืน เอ เอ็ม เอฟ นะจริงๆ ถ้าให้เหมาะเนี่ยผมว่าเล่น ซี เอ็ม เอฟ น่าจะเหมาะกว่านะจูดอะเดี๋ยวเราตัดไปดูในเกมเลยฮะโอเคครับผมมาครับผมจังหวะนี้ลามินแย่งไปโอ้ยโอ้โหหลุดปะเนี่ย เอ็มบัปเป้โอ้โหเร็วไวเกิน โอ้โหโดนเลยโอ้เปิดมาก็โดนเลยโอ้โหจบละจบละอันนี้จบเลยแม่ โอ้ยโอ้โห โอเคเบลลิงแฮมอยู่ไหน เบลลิงแฮม ส่ง อุ้ย แล้วซอนโอ้ยไม่ใช่ซอนเบลลิงแฮมโอ้โหลูกนี้สวยจัดโอ้ถือไม้เลยครับผมแจ้งเกิดเลยจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้มีดีแค่ overall นะฮะ อ่าเขาเอาเราเร็วได้เราก็เร็วเหมือนกัน นี่โอ้โหส่งขึ้นเดียวเดียวเดียวส่งส่งมาส่งไปตรงกลางส่งไปตรงกลาง ลามินโอ้โหลามิน กลับมาที่เดียว เดียวส่งกลับมาที่ซอนนะครับผมแล้วซอนปึ๊บโอ้โหส่งคืน อ่าเราเคลียร์ออกไปก่อนนะผมสงสัยจะกลัวจัดนะกลัวบารมีเบลลิงแฮม นะครับผม เดี๋ยวเจอลูกสูตรเดี๋ยวเจอลูกสูตรเจอลูกสูตรหน่อยไหมเจอลูกสูตรนี่ลูกสูตร โอ้โหไม่ได้อุ้ยโอ้โห ปึ๊บ แล้วซัดไกลลูกนี้โอ้โห มากิเลเล่ โอ้โหช็อตนี้งงฮะโอ้โหมากิเลเล่มาเฉย เรียบร้อยเอาถือไมค์ไปอีกรอบนึงครับผมเป็นนักร้องซะแล้วนะผมจังหวะนี้ โอ้โห สองหนึ่งครับผมช็อตนี้สวยจัดมีแต่ช็อตยิงไกลนะเนี่ย เฮ้ยลามินโอ้โหลามินไม่ขึ้นอ่ะลามินไม่เติมอ่ะโอ้โหจบแล้วไป ปึ๊บส่งมาให้ ฮึบส่งคืนมาส่งคืนโอ้โหเดียวเดียวโอ้โหเดียวทำเสียเลยช็อตนี้ จบละ รีเอา รีเอาเขาจะ speed ไหมเขาไม่ speed นะ ส่งขึ้นมาส่งโอ้โห ออกข้างไปก่อนนะผม ไม่เป็นไร ฟึบลูกทุ่มมาครับมาให้ซอน ซอนจังหวะนี้ซอนเลี้ยงมาเลี้ยงจี้ขึ้นมาเลี้ยงจี้ขึ้นมา อุ้ยโอ้โห ซัดไปก่อนนะ จริงๆว่าจะปั่นนะเมื่อกี้โอ้โห
Una lástima,
ว่าจะปั่นนะไม่ได้ว่าจะส่องไกลนะเมื่อกี้
porque golazo. Falló en la puntada final.
โอเค มา เจอลูกสูตรหน่อยไหมเจอลูกสูตร เจอลูกสูตร เจอลูกโอ้โห เกือบนะ เกือบแล้ว เฮ้ยอากิเรรี่โอ้ฉกไม่ได้ โอ้แย่แล้วอย่างเงี้ยโอ้โหแย่แล้ว ไว้ไว้ตามไว้ตามไว้ตามโอ้โหโดนไว้แซงวะเนี่ย อุ้ย นี่ฮะจะมาหลอกมาดีนี่หรอไม่ได้หรอก รู้ครับผมสเต็ปนี้เราใช้มาก่อนนะ ฮึบอุ้ยโอ้โหลากขึ้นไปลากกลับมา ฮึบโอ้จะ จี้ขึ้นไปแม่งเสียดายโอ้ยอุ้ยเอ็มบัปเป้มาแล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วผมโอ้ย เกือบเกือบฮึบ อุ้ยโอ้โห อะไรวะ ส่งคืน ไป เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายขึ้นมามาที่เอ็มบัปเป้อุ้ยแล้วเบอร์ลิงแฮมโอ้โหลูกนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยฮะโอ้ดีครับผม signature เขาเลยครับท่าดีใจฮะจังหวะนี้ สุดจัด โอเคขึ้นมาก่อนว่าเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะ เอาแล้วยอมแพ้เลยไหมเนี่ยโอ้โหเหมือนจะ ยอมแพ้นะผมจอดำไปแล้ว โอ้ ไม่ไหวครับผม
Pero también es mérito del jugador.
แม่ออกเกมกันเลยทีเดียวนะโอ้โหจบละ